เปิดครัวครับทุกคน วันนี้นำเสนอเมนูไก่ใต้น้ำแข็งสูตรโคราช มาเริ่มขั้นตอนกันได้เลยครับ สับไก่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นชิ้นๆใหญ่พอดีคำนะครับ พร้อมกับเครื่องเคียงที่เราจะตำก็มี พริกชี้ฟ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม เราจะโขลกรวมกันครับ เพื่อที่ทำเป็นเครื่อง ในการตำเครื่องเหลือแต่หอมแดงครับ ไว้ตำทีหลัง ใส่เกลือเข้าไป เล็กน้อย เพิ่มความนัว วันนี้มาทำ เมนูไก่ใต้น้ำ ในวงเล่าครับ กับแกล้มชั้นดี ตามด้วยหอมแดง หอมแดงเราตำไปทีหลัง ใส่ไก่ลงไปในหม้อเลยครับ ตามด้วยพริกแกง พริกเครื่องแกงที่เราตำเอาไว้ ใส่เข้าไปด้วยกัน ตามด้วยซอสหอยนางรม เพิ่มรสชาติอีกเล็กน้อย ขาดไม่ได้ก็คือผงนัว ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีเล็กน้อย ใส่น้ำตาลตัดรสอีกนิดนึง เพื่อความความเพิ่มความกลมกล่อม ตามด้วยน้ำปลา คนให้เข้ากันนะครับ ขนาดยังไม่นึ่ง น่ากินขนาดนี้ จัดไปครับลงเตา ตามด้วยน้ำแข็งถาดใหญ่ๆวางปิดข้างบนไปเลย สาเหตุที่เราใส่น้ำแข็งแทนน้ำเพื่อที่ว่ามันจะเปื่อยไวและก็เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ โอ้โห เสร็จแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดกับกะเพรา พร้อมเสิร์ฟ โหน่ากินมาก ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อาหารบ้านๆ แซ่บหลาย ขอบคุณครับ